สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ การงาน คนที่ทำงานในธุรกิจ การขนส่งการเดินทาง การสื่อสารคมนาคม ธุรกิจเหล่านี้ล่ะค่ะ มีแนวโน้มที่ดี สามารถพัฒนางานให้ดีกว่าเดิมขึ้นได้ อาจจะมีบางจังหวะที่หยุดชะงักหรือติดติดขัดขัดไปบ้าง แต่ก็เป็นช่วงสั้นๆนะคะ ไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่อะไรมากนัก คนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการขาย ก็ให้ลองติดต่อกับลูกค้าเจ้าเดิมๆนะคะ หรือคนที่เคยใช้บริการมาก่อนค่ะ เพราะมีแนวโน้มว่าเขาเหล่านั้นนะคะ อาจจะซื้อบริการหรือซื้อสินค้าของเราอีกครั้งก็ได้นะคะ ส่วนคนที่ยังไม่มีงานทำ ช่วงนี้มีแนวโน้มจะได้งาน ได้ข่าวดีเรื่องงานค่ะ แต่อาจจะได้ไปทำงานในที่เก่าๆ ที่เดิมๆ งานเดิมๆที่เราคุ้นเคยค่ะ การเงิน อาจจะเสียไปในเรื่องของสุขภาพ หรือช่วงนี้ระวังคนมาขอหยิบยืมเงิน อีกอย่างหนึ่งถ้าใครที่ทำอะไรที่เกี่ยวกับการเงิน ระวังเรื่องของการถูกตรวจสอบด้วยนะคะ ความรักสำหรับคนมีคู่ ถ้ามีปัญหากันอยู่ ปัญหาที่เกิดขึ้น มันเกิดจากการไม่คุยกัน ชอบคิดอะไรคนเดียว ทำอะไรคนเดียว ไม่คุยไม่สื่อสาร มีอะไรมีปัญหาอะไรก็หมักหมมเอาไว้ ไม่ปรับความเข้าใจกัน ฉะนั้นแล้วต้องพูดคุยกันให้มากนะคะ บางเรื่องจริงๆแล้วมันไม่ใช่ปัญหาใหญ่ แต่เหมือนกับเราไม่เข้าใจกัน ไม่รู้ความคิดเห็นของอีกฝ่าย ก็เลยตัดสินใจทำอะไรผิดพลาด เกิดเป็นปัญหาขึ้นมาได้ค่ะ ความรักสำหรับคนโสด ยังคงเป็นปัญหาให้ตัวเราต้องคิดมากต่อไปค่ะ ถ้าเราโสดและพยายามจีบเขาทุกวิถีทางแล้ว แต่เขายังไม่สนใจ ก็ลองพิจารณาดูนะคะ มีสองทางเลือก คือบุกต่อเลยค่ะ หรือพอแค่นี้ ปลดล็อกตัวเองแล้วเดินออกมา แต่จะเลือกทางไหนตัวคุณเองนี่แหละค่ะ จะเป็นคนที่บอกได้ดีที่สุด จงเชื่อในเซนส์ของคุณเองนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพ ให้ระวังในเรื่องของสายตา การใช้สายตาในที่มืดหรือสว่างมากเกินไป ก็อาจจะส่งผลกับสายตาของเราได้ และระวังในเรื่องของอาการปวดหลัง โดยเฉพาะแนวกระดูกสันหลังนะคะ โชคลาภมาจากเด็กนะคะ คุณอาจจะลองซื้อเลขอายุของเด็กในบ้านดู หรือว่าให้เด็กหยิบลอตเตอรี่ให้ก็ได้เช่นกันค่ะ เลขนำโชคของคุณคือเลขหนึ่งและเลขห้าค่ะ